คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ โดยพรชัย จันทรศุภแสง คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Comtoday นะครับ ทาง FM 89.5 MHz นะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมพรชัยจันทรศุภแสง พี่มิ้ง Comtoday ประจำวันจันทร์ที่ 7 มิถุนายน 2564 นะครับ หัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ จะเป็นเรื่องของยอดใช้จ่าย IT โตทุก segment ถึงปีหน้า Gartner พบเงินสะพัดปี 64 สูงเกิน 4 ล้านล้านดอลลาร์นะครับ Gartner ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ทำการวิเคราะห์วิจัยเกี่ยวกับข้อมูลทางด้านตลาด IT เนี่ย <coughs> เขาก็ทำการฟันธงว่ายอดใช้จ่าย OT โต IT ไม่ใช่ OT พูดผิด IT โตทุก segment ถึงปีหน้านะครับ มองแนวโน้มการใช้จ่าย IT ทั่วโลกปีนี้สูงแตะ 4.1 ล้านล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้นประมาณ 8.4% จากปี 2563 นะครับ โดยแหล่งที่มาของเงินทุนเพื่อเริ่มธุรกิจดิจิทัลใหม่ๆนั้นมาจากแผนกธุรกิจอื่นๆ นอกจากแผนก IT และคิดเป็นต้นทุนการผลิตหรือว่าต้นทุนการขายที่เราใช้ชื่อย่อว่า COGS นั่นเองนะครับ สงสัยพี่มิงอยากได้ OT <laughs> นะไปพูด IT เป็น OT เฉยเลยนะครับ อันนี้เป็นการเปิดเผยจากรองประธานฝ่ายวิจัยของ Gartner Inc. นะครับ กล่าวว่าการใช้จ่ายด้านเทคโนโลยีสารสนเทศทุก segment จะเติบโตต่อเนื่องไปจนถึงปี 2565 โดยอุปกรณ์ device เนี่ย อุปกรณ์ device ก็คือพวกโน้ตบุ๊ก PC สมาร์ทโฟนอะไรต่างๆเนี่ยจะเติบโตสูงสุด 14% ขณะที่ซอฟต์แวร์ระดับองค์กรเติบโต 10.8% เนื่องจากองค์กรต่างๆหันมาให้ความสำคัญในการพัฒนานวัตกรรมและปรับปรุงสภาพแวดล้อมการทำงานระยะไกลหรือว่าการทำงานจากที่บ้านหรือที่ไหนก็ได้เพื่อเพิ่มความสะดวกให้กับทีมงานนะครับ IT ไม่เพียงแต่ปรับโฉมรูปแบบการดำเนินงานขององค์กรไปสู่สิ่งใหม่ๆแล้วนะครับแต่ยังมีส่วนสำคัญในการส่งมอบและก็เพิ่มมูลค่าให้กับธุรกิจ นอกเหนือจากการพลิกบทบาทจากการทำงานเบื้องหลังไปสู่เบื้องหน้าของธุรกิจแล้วนะครับ IT เนี่ยก็ยังเปลี่ยนต้นทุนค่าใช้จ่ายต่างๆให้กลายเป็นแหล่งเงินทุนใหม่ๆอะไรบ้างอย่างเช่น ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาอุปกรณ์การติดตามตรวจสอบและบางครั้งตัดต้นทุนบางอย่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเพื่อให้บริษัทหรือว่าองค์กรเนี่ยมุ่งเน้นในสิ่งที่สร้างรายได้ให้มีค่าหรือว่าคุ้มค่ามากที่สุดนะครับ Gartner ยกตัวอย่างที่เห็นชัดเจนคือองค์กรให้ความสำคัญเพิ่มมากขึ้นกับทั้งประสบการณ์และความเป็นอยู่ที่ดีของคนทำงานหรือพนักงานซึ่งเป็นแนวทางการขับเคลื่อนการลงทุนด้านเทคโนโลยีด้านต่างๆแห่งอนาคตอย่างเช่น โซเชียลซอฟต์แวร์และแพลตฟอร์มทำงานร่วมกันยังไง แล้วก็ซอฟต์แวร์การบริหารทุนมนุษย์ในองค์กร ซึ่งแม้ความพยายามในการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานและประหยัดต้นทุนจะยังคงมีอยู่นะครับ เนื่องจากความแน่นอนทางเศรษฐกิจที่มากขึ้นในปี 2564 แต่สิ่งที่ CIO หรือผู้บริหารใหญ่สุดเนี่ยให้ความสำคัญตลอดในช่วงเวลาที่เหลือของปีก็คือการเร่ง <coughs> ดำเนินการตามแผนธุรกิจดิจิทัลเพื่อยกระดับการดำเนินงานและขยายเปลี่ยนแปลงคุณค่าในการดำเนินงานของบริษัทนะครับ วันนี้เสียงแหบนิดนึงต้องขออภัยเพราะว่าพออากาศร้อนๆเนี่ย กินน้ำแข็งเยอะ <laughs> เสียงก็จะแหบนิดนึงนี่ขณะที่จัดรายการไปแล้วก็ดื่มน้ำเย็นๆไปด้วยนะฮะพอดีเพิ่งออกมาจากข้างนอกแล้วซึ่งอากาศร้อนมากวันนี้นะฮะ อ่ะมาต่อครับ ปีที่แล้วนะครับการลงทุนด้าน IT เป็นไปตามสภาวะที่จำเป็นเพื่อเร่งเปิดใช้ระบบการทำงานจากระยะไกลให้พนักงานในระยะเวลาไม่กี่สัปดาห์เพราะว่าอยู่ปรับตัวในขณะที่รูปแบบการทำงานแบบไฮบริดนะฮะ รูปแบบการทำงานแบบไฮบริดเนี่ย เขาเรียกว่า <coughs> มันถูกปรับถูกทำอะไรให้เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลานะฮะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันก็เลยเป็นสิ่งที่สำคัญที่ Gartner ก็เลยต้องเร่งในการที่จะนำเสนอข้อมูลตรงนี้นะครับ Gartner พบว่าการใช้จ่าย OT เนี่ย <coughs> กลับไปอยู่ในระดับ OT อีกแล้ว <laughs> IT กลับไปอยู่ในระดับเดียวกับช่วงก่อนการระบาดแต่มีความต่างออกไปโดยอธิบายว่าการฟื้นตัวของกลุ่มอุตสาหกรรมหลักและกลุ่ม IT ในประเทศต่างๆยังคงมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะฮะทำให้เกิดการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจในรูปแบบ K-Space จากมุมมองในระดับอุตสาหกรรมภาคการเงินภาคธนาคารหลักทรัพย์แล้วก็การประกันภัยจะฟื้นตัวกลับมาในระดับเดียวกับช่วงก่อนการระบาดโควิดซึ่งก็คือเกิดขึ้นเมื่อก่อนปี 2563 นะฮะขณะเดียวกันกลุ่มค้าปลีกและภาคการขนส่งเนี่ยอาจจะยังไม่ฟื้นตัวเลยไปจนถึงปี 2566 ก็ต้องใช้เวลากันนิดหนึ่งนะครับ การใช้จ่ายด้าน IT ในภูมิภาคลาตินอเมริกาคาดว่าจะกลับมาฟื้นตัวในปี 2567 ขณะที่ประเทศจีนกลับมาอยู่ในระดับสูงเช่นเดียวกันในปี 2560 2560 อ๋อจะกลับมาเท่ากับ 2562 ส่วนภูมิภาคอเมริกาเหนือและยุโรปตะวันตกเนี่ยคาดว่าจะฟื้นตัวในช่วงปลายปีนี้การคาดการณ์แนวโน้มการใช้จ่ายด้าน IT ของ Gartner ทั้งหมดนี้นะครับใช้วิธีการวิเคราะห์ยอดขายอย่างเข้มข้นจากผู้ค้าหลายพันรายสนับสนุนโดยแหล่งข้อมูลทุติยภูมิที่เชื่อถือได้ในการสร้างฐานข้อมูลที่ครอบคลุมข้อมูลของตลาดซึ่งมีฐานพยากรณ์รายละเอียดเพิ่มก็ดูมาจาก Gartner Market Data Books นะฮะของ Q1 ปี 21 อัปเดตที่เขาสรุปออกมาก็พูดง่ายๆว่า ตัว Gartner เนี่ยเขาก็วิเคราะห์แล้วว่าตลาด IT เนี่ยน่าจะได้อานิสงส์ของการที่เกิดสภาวะโควิดเพราะว่าเป็นตัวเร่งกระตุ้นทำให้องค์กรหรือบริษัทต่างๆเนี่ยจำเป็นจะต้องมีการปรับตัวให้ตัวเองไปอยู่ในสภาวะที่สามารถทำงานระยะไกลได้สามารถ work from home ได้สามารถทำงานแบบออนไลน์ได้พูดง่ายๆว่ามันก็เลยทำให้ต้องซื้อทั้งฮาร์ดแวร์ซื้อทั้งตัวโซลูชันซอฟต์แวร์เข้ามาใช้งานนะครับอย่างที่บริษัท AIP ที่พี่มิ้งทำงานเนี่ยก็มีการปรับไปเยอะสำหรับเรื่องของการใช้ระบบ IT เข้ามาช่วยซึ่งตรงนี้ก็มองว่าเป็นข้อดีแต่บนข้อดีเราก็คงภาวนานะครับอยากให้ตัวโควิดหรือไวรัสโควิดเนี่ยมันสามารถควบคุมแล้วก็ไม่ระบาดหนักๆเหมือนช่วงปีที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายในการทำงานรวมถึงตัวเราเองก็อย่าลืมที่จะใส่แมสตลอดเวลานะครับใช้เจลล้างมือในการที่พอไปสัมผัสอะไรที่นอกเหนือจากของที่เราจับอยู่ปกติก็ควรจะล้างมือหรือใช้เจลล้างมือในการทำความสะอาดเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองนั่นเองนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าพี่มิ้งก็ยังมีเรื่องของข่าวต่างๆที่จะมานำเสนอนอกเหนือจากเรื่องของตลาดไอทีนะครับส่วนจะมีอะไรเดี๋ยวเราจะมาฟังกันในช่วงต่อไปนะครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์
มาที่ข่าวของภาพหลุดอีเกียซ่อนลำโพงไว้ใต้กรอบรูปเป็นเทรนด์สมาร์ทโฮมมาแรงนะครับอีกไม่นานนะครับเราก็จะได้เห็นอุปกรณ์เรียกว่าอุปกรณ์ของบ้านสุดไฮเทคนะครับที่จะมาเพิ่มเติมซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเริ่มเห็นได้จากที่อีเกียเขาเริ่มมีขายกันแล้วนะครับ ต้องเริ่มกันอย่างนี้ฮะอีกไม่นานเราจะได้เห็นอุปกรณ์แต่งบ้านสุดไฮเทคชิ้นใหม่จากอีเกียแบรนด์เฟอร์นิเจอร์จากประเทศสวีเดนนะครับหลังจากล่าสุดนะครับมีภาพต้นแบบของลำโพง Sonos ซ่อนอยู่ใต้กรอบรูปอีเกียหลุดบนเว็บก่อนเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเดือนนี้นะครับเป็นสัญญาณว่าอุปกรณ์ IoT จะเริ่มขยับเข้าใกล้คนมากขึ้นหลังจากที่อีเกียเริ่มออกผลิตภัณฑ์สมาร์ทโฮมที่รวมเอาเทคโนโลยีและการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเข้าไว้ด้วยกันออกมามากขึ้นนะครับ กรอบรูปนี้นะครับ เป็นกรอบรูปที่มีลำโพง Wi-Fi เชื่อมต่อไร้สายมีขนาดความสูง 22 นิ้ว กว้าง 16 นิ้ว แล้วก็ลึก 2 นิ้ว เรียกได้ว่าเป็นลำโพงที่บางที่สุดก็ว่าได้นะครับ โดยสามารถเลือกระหว่างด้านหน้าที่เปลี่ยนได้หลายแบบกับกรอบที่จะให้เลือกทั้งแบบสีดำสีขาวก็ได้นะครับ แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นกรอบรูปแต่ดูเหมือนว่าเราจะไม่สามารถใส่รูปถ่ายลงในกรอบนี้ได้ เพราะว่าวัสดุด้านหน้าเนี่ยน่าจะออกแบบมาเป็นพิเศษเพื่อช่วยให้เสียงผ่านไปได้ กลายเป็นเหมือนงานศิลปะสุดล้ำซะมากกว่า เพราะว่ารองรับได้ทั้ง AirPlay 2 ของ Apple รวมถึง Soundbar Sonic Arc หรือว่า Beam และสามารถควบคุมผ่านแอป Sonos ได้เช่นเดียวกับผลิตภัณฑ์ Symfonisk นะครับรุ่นก่อนๆ อันนี้คือ Symfonisk คือชื่อของกรอบรูปนะครับ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นกรอบรูปที่ออกมาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่ตอนนี้เขามีออกเวอร์ชันใหม่ แล้วก็มีการเพิ่มลำโพงที่เป็น Wi-Fi เข้าไปนะครับ ราคาตามป้ายที่ออกมาตอนนี้อยู่ที่ 199 ดอลลาร์หรือประมาณ 6,000 บาท ก็ถือว่าเป็นอีกเทรนด์หนึ่งของ Smart Home ที่มาแรง เพราะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ Sonos ทำงานร่วมกับ IKEA เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีลำโพงในรูปแบบโคมไฟนะฮะออกมาให้ใช้ได้กันให้ได้ใช้กัน เห็นได้ว่าแบรนด์เฟอร์นิเจอร์เองก็เริ่มให้ความสำคัญกับการออกแบบสินค้าที่ใส่เทคโนโลยีเพิ่มความสามารถให้เป็นมากกว่าของแต่งบ้านเพียงอย่างเดียวที่เราเคยเจอกันนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูจริงๆ ช่วงนี้พี่มิ้งก็หาข้อมูลกับอีเกียเยอะนะครับ ก็เลยได้เห็นข้อมูลเหล่านี้ก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังนั่นเองครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์
มาที่เรื่องของ malware ตัวใหม่นะครับ ชื่อ STRRAT ส่งผ่าน PDF ควบคุมเครื่องนะครับ แล้วก็ ดูดข้อมูลบันทึกแป้นพิมพ์เข้าไปด้วยนะครับ ช่วงนี้ต้องยอมรับว่ามี malware ตัวใหม่ที่เกิดขึ้นเยอะเลยนะครับ และแฮกเกอร์มักจะเลือกใช้ไฟล์ PDF เป็นอาวุธในการโจมตี เพราะว่าคนเนี่ยอาจจะเผลอที่จะคลิกไฟล์ PDF ง่ายกว่าไฟล์พวก EXE เหมือนสมัยก่อน ซึ่งนี่นะครับไม่ใช่ครั้งแรกที่แฮกเกอร์พวกนี้เลือกใช้วิธีนี้นะครับ แล้ววันนี้นะครับมัลแวร์ตัวใหม่เกิดขึ้น อยากขอเวลาสักประมาณ 1-2 นาทีในการอัปเดตนะครับเพื่อความปลอดภัยในทรัพย์สินของเรานะครับ โดยทีม Security ของ Microsoft ค้นพบมัลแวร์ที่ชื่อว่า STRRAT ย่อมาจาก Senior Threat Remote Access Trojan ซึ่งเป็นมัลแวร์ที่ถูกส่งออกทางผ่านทางไฟล์ PDF เป็นหลักนะครับ เป้าหมายของไวรัสตัวนี้นะครับคือการเข้าขโมยรหัสผ่านของเหยื่อ ข้อมูลประจำตัวบนเบราว์เซอร์ บันทึกการกดแป้นพิมพ์เพื่อที่แฮกเกอร์จะเอาไปทำอะไรบางอย่างได้ อย่างเช่น หากเราล็อกอินเข้าอีเมลแฮกเกอร์ก็จะรู้ทันทีว่าเราเข้าเว็บอะไรกดรหัสอะไรจากการบันทึกของแป้นพิมพ์ โดยดูข้อมูลทั้งหมดตรงนี้แล้วก็มาทำการประมวลในการโจมตีเรานั่นเองนะครับ ทางนี้นะครับ การโจมตีของแฮกเกอร์พวกมันจะส่งไฟล์เป็น PDF มาให้ โดยอ้าง story ชวนให้ทำตามเช่น Hey you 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 เป็นผู้โชคดีที่ได้รับรางวัล เอ๊ะ เสียงเรา feeling เยอะไปเปล่า ตรวจสอบรายชื่อในไฟล์เลยนะ หรือของที่ส่งมาจากต่างประเทศเนี่ยค้างอยู่ที่ศุลกากรให้อยู่ตรวจสอบเอกสารด่วนเลย หรือให้ in trend หน่อยก็อยู่ได้รับวัคซีนฟรีนะ ตรวจสอบสถานที่ที่รับผ่านไฟล์แนบนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยคือก็เอากระแสของสังคมในช่วงนั้นที่เราพูดถึงกันเยอะๆเนี่ยมาเป็นตัวหลอกล่อเรานะครับ ซึ่งหากเรากดเอกสารไปเมื่อไหร่คลิกเปิดไฟล์ PDF ตัวนั้นเมื่อไหร่ malware จะติดตั้งทันทีที่เครื่องนะครับ วิธีการป้องกันก็คือหาพวก Internet Security มาติดตั้งไว้ในเครื่อง หากมีการรันไฟล์ที่ต้องสงสัยเนี่ยมันก็จะบล็อกไฟล์ตรงนั้น แต่หากไม่อยากเสียสตางค์ก็ต้องฝึกความเอ๊ะในตัวสักนิดหนึ่งว่าอ่านเมลอย่าเพิ่งรีบกดหากไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไรนะครับ เพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินรวมถึงข้อมูลของเราเองนะครับ ซึ่ง สมัยนี้ก็ต้องเตือนตัวเองเสมอนะครับว่าทุกครั้งที่เห็นเมลมีไฟล์แนบมาเนี่ยต้องคิดก่อนว่าเอ๊ะมันเป็นไฟล์ที่ควรจะคลิกเปิด หรือควรจะอ่านหรือควรจะลบทิ้ง เพื่ออย่างน้อยนะครับเราจะได้ป้องกันตัวเราเองก่อน เพราะว่าการที่เราจะไปหาเสียสตุ้งสตางค์ซื้อพวก Internet Security มาติดตั้งลงในเครื่องเนี่ยมันก็เป็นส่วนที่ต้องมีแหละ แต่ก่อนที่จะให้มันติดตั้งเนี่ยเราจัดการชีวิตเราเองก่อนน่าจะปลอดภัย และก็มีประสิทธิภาพที่ดีกว่านั่นเองครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกใจให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์
AMD นะครับบุกตลาดมือถือรถยนต์ด้วยกราฟิกประมวลผลรุ่นใหม่นะฮะเป็น RDNA 2 นะครับ AMD ประกาศบุกนะฮะบุกจริงๆ อุตสาหกรรมยานยนต์และสมาร์ทโฟนด้วยการเข้าเป็นพันธมิตรกับ Tesla แล้วก็ Samsung นำสถาปัตยกรรมประมวลผลภาพนะครับ RDNA 2 ไปใช้งานร่วมกับชิปประมวลผลปกติ พร้อมเผยความสำเร็จ AMD ตลาด Data Center จาก AMD EPYC นะฮะ และเปิดตัวกราฟิกการ์ดสำหรับโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ AMD Radeon 6000M Series นะครับ อันนี้เป็นคำกล่าวของ CEO AMD กล่าวถึงความมุ่งมั่นของ AMD นะครับ ในการผลักดันนวัตกรรม และการประมวลผลประสิทธิภาพสูง เพื่อช่วยพัฒนาประสบการณ์การใช้งานของผู้ใช้ พร้อมกับขึ้นเป็นผู้กำหนดจังหวะของนวัตกรรมในอุตสาหกรรมด้วยนะครับ เธอกล่าวไว้ว่าที่ผ่านมา CPU ประมวลผลของ AMD Ryzen เนี่ย แล้วก็การ์ดจอ Radeon นะรุ่นใหม่ได้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำเสนอเทคโนโลยีล่าสุด และได้รับการตอบรับที่ดีจากผู้ใช้ ก็เลยทำให้ AMD เนี่ยมีส่วนแบ่งทางการตลาดเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ นอกเหนือจากในกลุ่มของ Consumer แล้วนะครับ ที่ผ่านมา AMD เริ่มนำเสนอชิปประมวลผลประสิทธิภาพสูงสำหรับ Data Center ในกลุ่ม AMD EY EPYC นะครับที่ครองสถิติการใช้งานในด้านต่างๆกว่า 220 รายการ และเทียบกับคู่แข่งพบว่าให้ประสิทธิภาพในการประมวลผลแรงกว่าถึง 50% นะครับความเคลื่อนไหวล่าสุดของ AMD ก็คือการบุกเข้าไปในอุตสาหกรรมยานยนต์และก็โทรศัพท์มือถือ ด้วยความร่วมมือกับ Tesla และ Samsung ซึ่งเป็นเจ้าตลาดทั้งตัวยานยนต์และก็มือถือด้วยนะครับในการนำเอาสถาปัตยกรรมของ AMD เข้าไปช่วยประมวลผลทั้งใน AMD Ryzen Mbed APU ของรถ และก็ชิปเซ็ต Exynos ที่นำไปใช้บนสมาร์ทโฟน โดยคาดว่าจะเริ่มนำไปใช้งานในช่วงปี 2022 ก็คือประมาณปีหน้าเนาะขณะเดียวกัน ยังได้เปิดตัวกราฟิกการ์ดสำหรับผลิตภัณฑ์โน้ตบุ๊กที่ให้ประสิทธิภาพสูงที่สุดในเวลานี้อย่าง Radeon RX 6000M ที่ใช้สถาปัตยกรรม RDNA 2 นะครับ รวมถึงกลุ่ม CPU AMD Ryzen 5000G Series ที่ผสมผสานหน่วยประมวลผล Zen 3 และกราฟิก Radeon เข้าด้วยกันนะครับ ก็ต้องยอมรับว่ายุคนี้การ์ดจอก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะฮะโดยเฉพาะคนที่เอาไปขุดบิตคอยน์มันก็เลยกลายเป็นกระแสที่หายากเหมือนกันสำหรับตัวการ์ดจอ ซึ่งในงาน Commart แต่ละครั้งนะครับ แต่ละเจ้าเขาก็ขนมาขายกันจริงๆ พูดง่ายๆว่าหาซื้อที่อื่นไม่ได้ก็มาเจอกันใน Commart ถึงแม้ว่าของจะมีจำนวนจำกัด เพราะว่ามีน้อยจริงๆ แต่ก็ยังมีของถ้าไปหาข้างนอกบางทีก็ไม่มีนะครับสำหรับเป้าหมายต่อไปของ AMD ก็คือการเร่งพัฒนาชิปประมวลผลในรูปแบบ 3 มิติที่เริ่มเปิดเผยให้เห็นครั้งแรกภายในงาน Computex นะฮะช่วงต้นปีที่ผ่านมาเพื่อเดินหน้าขับเคลื่อนผลิตภัณฑ์และก็บริการที่จำเป็นต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันของทุกคนนั่นเองนะครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์
มาที่ข่าวของ Nintendo นะฮะ สาวกเกมทั้งหลายคงอยากจะฟังนะครับ Nintendo ประกาศสร้างพิพิธภัณฑ์ในกรุงโตเกียวเปิดปี 2023 นะครับ บริษัท Nintendo ประกาศสร้างพิพิธภัณฑ์ของตนเองในเมืองเกียวโต ไม่ใช่โตเกียวฮะ เกียวโต คาดเปิดทำการภายในปี 2023 ถึง 2024 ก็คืออยู่ในช่วงปี 2 ปีนี้ จุดที่สร้างจะเป็นพื้นที่โรงงานเก่าของ Nintendo ที่ชื่อว่าอูจิโอกุระสร้างขึ้นตั้งแต่ปี 1969 เคยใช้ผลิตสินค้าทั้งไพ่ปกติไพ่ดอกไม้ฮานะฟูตะ อีกทั้งเป็นศูนย์บริการซ่อมแซมผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับ ซึ่งในเดือนพฤศจิกายนปี 2016 พวกเขาก็ย้ายงานส่วนนี้ไปยังโรงงานสาขาเมืองอุจิเขตมากิชิมะและเริ่มการพูดคุยว่าจะใช้พื้นที่เก่าอย่างไรนะครับ ซึ่งโครงการพิพิธภัณฑ์จะมีชื่อเรียกชั่วคราวว่า Nintendo Gallery ใช้เพื่อแสดงประวัติศาสตร์การพัฒนาสินค้า แล้วก็ปรัชญาของ Nintendo ต่อสาธารณชน โดยมีการพิจารณาถึงสถานีโอกุระบริเวณใกล้เคียง ซึ่งวางแผนจะปรับปรุงใหม่เช่นกันนะครับ การก่อสร้างคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในปีงบประมาณ 2023 หรือถ้านับปีปฏิทินก็คือไม่เกินเดือนมีนาคม 2024 นะครับก็ผ่านไปหนึ่งข่าวมาปิดท้ายกับข่าวนี้ครับโควิดนะครับก็เลยทำให้เกมต่อสู้ The King of Fighter XV เลื่อนออกไปต้นปีหน้านะครับ ค่าย SNK ประกาศเลื่อนจำหน่ายเกมต่อสู้ The King of Fighter ย้ายไปไตรมาสแรกของปี 2022 ซึ่งยังไม่ได้กำหนดวันนะครับ เดิมทีเนี่ยทางค่ายจะเผยโฉมเกมนี้มาตั้งแต่ช่วงปี 2019 และวางแผนจะออกมาในปี 2020 จากนั้นก็ประกาศเลื่อนรอบแรกเป็นปี 2021 เนื่องจากปัญหาไวรัสระบาด จนล่าสุดก็เลื่อนอีกทีในวันนี้นะฮะ จะแถลงไปแล้วว่าบริษัทจะเลื่อนออกไป ซึ่งโปรดิวเซอร์คือยาสึยุกิโอดะได้ให้เหตุผลว่าตารางเวลาพัฒนายังคงได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 ที่มีเคสใหม่เกิดขึ้นเรื่อยๆในญี่ปุ่น พวกเขาก็เลยตัดสินใจว่าคุณภาพต้องมาก่อนจึงขอขยับเวลาต่อไปอีกนิดนะครับ ตัวเกม The King of Fighter นะครับจะสร้างด้วยเทคโนโลยี Unreal Engine ใช้กราฟิก 3 มิติผสมการเล่นแบบ 2 มิติมุมมองด้านข้าง ที่ผ่านมามีการปล่อยหนังตัวอย่างเผยโฉมนักสู้ที่ ทีละลาย ล่าสุดก็รวมมากกว่า 20 คนแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามทางค่ายก็ยังไม่ได้ยังยืนยันยังไม่มีคำยืนยันที่ชัดเจนว่าจะเปิดเกมตัวนี้จริง ๆ เมื่อไหร่นะครับ ก็ เสียใจกันไปสำหรับสาวกเกมเมอร์ <laughs> ที่อาจจะติดใจเกมนี้ก็คงต้องอดใจรอนะฮะพี่มิงก็เข้าใจแหละว่าการทำงานที่บ้านมันก็คงไม่สะดวก 2 คือเขาอาจจะมองประเมินแล้วว่า ถ้ามีภาวะอย่างนี้กำลังซื้ออาจจะน้อยลงแต่จริงๆแล้วเนี่ยช่วงโควิดปีที่แล้วนะครับก็ทำให้ตลาดเกมเติบโตขึ้นเยอะนะเพราะว่าหลายๆคนพออยู่บ้านทำงานหนักๆเหนื่อยๆก็มาเล่นเกมแก้เซ็งก็แล้วแต่มุมมองนะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายเช่นกันนะครับเอาละครับฟังข่าวกันมาเยอะเลยสำหรับวันนี้เดี๋ยวช่วงอาทิตย์หน้านะครับพี่มิงก็จะเริ่มมีเนื้อหาอื่นๆมาฝากกันส่วนอยากให้เล่าเรื่องอะไรนะครับก็สามารถ inbox ไปแนะนำได้ที่เพจของพี่มิงเลยก็ได้นะฮะก็ facebook.com/minkcomtoday minkcomtoday แอดเป็นเพื่อนคลิกไลค์เป็นเพื่อนติดตามกันได้อยากจะถามคำถามอะไรก็ไปถามกันได้นะครับแล้วก็จะเอาคำถามเหล่านั้นมาตอบกันในรายการดีไหมถ้าดีก็ช่วยกันโหวตเข้ามาในเพจของพี่มิงเยอะๆนะครับเอาละครับเวลาของวันนี้หมดลงแล้วไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีครับ
รายการ Comtoday สนับสนุนรายการโดย บริษัท ARIP จำกัดมหาชน และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยนักปฏิบัติมืออาชีพ ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม